สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ดาวพระพฤหัสได้โคจรมาเจอกันกับดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งที่โคจรตั้งรับอยู่ที่ราศีพฤษภนั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะ การมาเจอกันของดาวใหญ่ทั้งสองดวงถือเป็นปรากฏการณ์ที่มีความสำคัญและมีความพิเศษเป็นอย่างมาก ดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูโคจรร่วมกันแบบนี้ครั้งล่าสุดก็เมื่อประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีที่แล้วและการมาเจอกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน หรือมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมากมายหลายประการส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อแต่ละลัคนาราศีดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณาว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ทั้งสองดวงที่โคจรมาเจอกันมากุมร่วมกันที่ราศีพฤษภในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะอิทธิพลจากการที่ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตกุมร่วมกันกับดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาในครั้งนี้ย่อมส่งอิทธิพลส่งพลังงานที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงบางคนมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานการเงินความรักหรือชีวิตส่วนตัวซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือมีผลต่อชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็มีมากมายหลายประการค่ะบางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงงานฉับพลันอยู่ๆก็ตกงานหรือบางคนอยู่ๆก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงหรือชาวธนูบางคนก็มีข่าวของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยบางคนมีข่าวดีทางด้านการเงินการทองเข้ามามีเงินฟลุกฟลุกมีเงินเข้ามามากแบบปุบปับฉับพลันจนทำให้คุณมีความมั่งคั่งมากขึ้นแต่สำหรับชาวลัคนาราศีธนูบางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะตรงกันข้ามนะคะคือรายจ่ายค่อนข้างมากมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะหมดไปกับหนี้สินหรือภาระต่างๆในชีวิตของคุณค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคนหลายๆท่าน ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านความรักความสัมพันธ์ เลิกรากันกับคนรักคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน หรือบางคนมีโอกาสแต่งงานแบบปุบปับฉับพลัน แต่งงานแบบฟ้าผ่าฟ้าแลบ คบกันไม่นานก็มีเกณฑ์ตกร่องปล่องชิ้นและเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็มักจะเป็นเรื่องราวแบบกระทันหันนะคะ เพราะอิทธิพลของดาวใหญ่ที่โคจรมาเจอกันในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูเป็นดาวที่เราคาดการณ์ไม่ได้ ว่าเขาจะให้ผลในรูปแบบไหน ดีหรือร้าย มันจะเดาไม่ออก คาดการณ์ไม่ออกค่ะ และไม่พอเท่านั้น ดาวพระพฤหัสที่โคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยูในครั้งนี้ ก็จะมีบางช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริต โคจรผิดปกติด้วย ดังนั้นการมาเจอกันของดาวทั้งสองดวง จึงไม่ได้ให้ผลดีเสมอไปค่ะ ย่อมมีผลเสีย มีอุปสรรคแทรกเข้ามาประปราย ชาวลัคนาราศีธนูคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบางเรื่องบางราว ก็ไม่ได้มีทีท่ามาก่อนว่าจะเกิดขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่ามาเกิดแบบปุบปับฉับพลัน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะต้องเตรียมพร้อมเสมอ รับกับความเปลี่ยนแปลง จากการที่ดาวใหญ่โคจรมาเจอกันแบบนี้ จะกระตุ้นให้เจ้าชะตาได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา และบุญวาสนาของแต่ละบุคคล ท่านใดมีพื้นดวงชะตาดี มีบุญวาสนา มีบุญกุศล และมีคนรายล้อมเป็นคนดีๆ มีกัลยาณมิตรที่ดี คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ มีคนเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนค่ะ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีธนูท่านใด ไม่ได้สะสมบุญมาก่อน รวมไปถึงพื้นดวงชะตาก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก คนรายล้อมรอบตัวคุณก็จะมีแต่คู่อริคู่ศัตรู มีแต่คนที่ไม่หวังดี มีแต่คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ต่อตัวคุณ ก็อาจจะทำให้คุณนั้นตกกระไดพลอยโจรไปกับคนที่ไม่ดีได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเราต้องมาเตรียมพร้อมมารับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น ที่จะทำให้ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแปลง ซึ่งสามสิ่งสามเรื่องราว ที่ถือว่ามีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีธนู ในระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยู ก็มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ ประการแรกเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ที่ถือว่าเป็นอิทธิพลเด่นๆจากการโคจรร่วมกันของดาวใหญ่ทั้งสองดวง เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีนั้น ถือเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณ และอีกภพเรือนหนึ่ง ดาวพระพฤหัสบดี ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ เมื่อดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริ จะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาได้เจอกับสิ่งแปลกใหม่ ได้เจอกับสิ่งที่ท้าทาย ยิ่งดาวพระพฤหัสโคจรมาเจอกันกับดาวมฤตยูด้วยแล้วนั้น โอกาสที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้ทดลองใหม่ ได้ประสบการณ์ใหม่ เจอกับผู้คนที่หลากหลาย หรือเจอกับหน้างานใหม่ๆ เจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหาที่ท้าทายก็จริงแต่ชาวลัคนาราศีธนูก็จะมีความรู้มีความสามารถที่จะจัดการกับเรื่องราวเหล่านั้น สมัยมองว่าในระยะที่ดาวประจำตัวโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอรินี้ จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเหนื่อยค่ะ โดยเฉพาะเหนื่อยกับเรื่องของการงาน เหนื่อยกับการเริ่มต้นชีวิต แต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีธนูก็จะมีความมุ่งมั่น มีความพยายามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ความขยัน ความมุ่งมั่น ความพยายาม จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะในจังหวะที่ดาวใหญ่ทั้งสองดวงมาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาตรงนี้ หลายๆคนหลายๆท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานค่ะ จากเดิมเคยทำงานในองค์กรหรือบริษัท ตอนนี้คุณต้องมาเจออะไรที่ท้าทาย ได้ออกมาเป็นนายตัวเอง ได้มาทำธุรกิจของตัวเอง หรือบางคนนะคะก็มีโอกาสได้สืบทอดธุรกิจต่อจากครอบครัวหรือบางคนที่เป็นพนักงานประจำก็อาจจะได้เข้าไปรับตำแหน่งเข้าไปรับหน้าที่ที่มีความสำคัญ ซึ่งอาจจะทำให้คุณมีความกดดัน คนรอบข้างคาดหวังกับผลงานที่คุณจะทำออกมา หรือไม่เช่นนั้นหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่ หรือลูกค้าเขาก็มีความคาดหวังในผลงานของคุณ ซึ่งอาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความกดดันตัวเองค่อนข้างมากพอสมควรค่ะ และสำหรับประการต่อมาประการที่สองซึ่งเป็นอิทธิพลที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันต่อชาวลัคนาราศีธนูในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยูในเรือนอริของดวงชะตาครั้งนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายมีเรื่องที่ต้องกังวลใจมีเรื่องที่ต้องคิดหนักมีความเครียดบางคนความเครียดเหล่านั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างเช่นเป็นโรคกระเพาะหรือไมเกรนปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวหรือความเครียดเหล่านั้นคุณสามารถจัดการและรับมือได้โดยการกินการดื่มการช้อปปิ้งต่างๆนานาหรือการออกกำลังกายมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการของแต่ละบุคคลนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะหนึ่งปีที่ดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาก็อยากจะให้ชาวธนูนั้นพยายามคลายความเครียดคลายความกังวลและลดความกดดันของตัวคุณเองให้มากค่ะและไม่พอเท่านั้นคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะอรินอกจากจะหมายถึงอุปสรรคปัญหาก็ยังหมายถึงโรคประจำตัว เมื่อดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในเรือนอริ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณ ก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิด อย่างเช่นพ่อแม่ คู่สามี คู่ภรรยา หรือลูกหลานของคุณค่ะ ดังนั้นไม่ควรที่จะชะล่าใจนะคะ ใครที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้ว ควรจะวางแผน balance ร่างกายของตัวเองค่ะ ดื่มน้ำพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ ส่วนท่านใดที่มีโรคประจำตัวก็อย่าชะล่าใจ ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์และหมอให้ดีค่ะ ประการที่สามที่มีโอกาสเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว และดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคนหลายๆท่าน จะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องข้องเกี่ยวกับเครือญาติ แต่ความข้องเกี่ยวตรงนี้ก็อาจจะเป็นผลชักนำไปสู่ความสัมพันธ์ในเชิงลบค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับญาติพี่น้องในเรื่องของผลประโยชน์ มรดกที่ทาง หรือบางคนทะเลาะกับเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียง หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวต้องไปรับผิดชอบหนี้สินของคนในครอบครัว หรือมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ เพิ่มภาระหนี้สินให้กับตัวเอง หลายๆเรื่องหลายๆประการมีเกณฑ์เกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีธนู โดยมากก็จะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณและเครือญาติ และเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินค่ะซึ่งชาวลัคนาราศีธนูจะต้องอาศัยความรอบคอบ และคิดพิจารณาไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆให้ดีนะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะมีโอกาสกระทบกระทั่ง หรือเกิดเป็นคดีความตามมาได้ และสามเรื่องสามราวที่สมัยได้ยกตัวอย่างมานี้ ก็มีโอกาสที่จะกระทบต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูบางคนมีเกณฑ์ที่จะกระทบมาก บางคนมีเกณฑ์ที่จะกระทบน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยนะคะไม่พอเท่านั้นมันก็ยังขึ้นอยู่กับบุญวาสนา และกุศลความดีที่แต่ละคนเคยได้สร้างมาด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยู เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณประสบพบเจอกับเส้นทางแห่งความสำเร็จ รุ่งเรืองร่ำรวยกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ